กลับมาต่อกับรายการครอบครัวลูกหนังครับและช่วงนี้นะฮะเรามีอีกหนึ่งแขกรับเชิญนะฮะต้องบอกว่าแฟนผีแดงเนี่ยห้ามพลาดจริงๆนะครับพี่จอมบอบูครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
คนนี้นี่บอกเลยผีคนไหนนะไม่กลัวเท่ากับผีคนนี้
ครับ ครับ
ผีแดงนี่รู้จริงรู้ลึกรู้ทุกเรื่อง
ครับ ใช่พูดไปพูดมาเริ่มกลัวตัวเองครับพ่อฮะนะฮะเพราะเป็นแฟนตัวยงจริงแต่ว่าวันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะคุยกันเรื่องแมนยูนะฮะแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยเดี๋ยวเราขอคุยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรามีคำถามนะฮะแล้วก็ถามไปแหละอ้าวนี่ไงพ่อฮะว่าประกาศผลนะผู้โชคดีว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคุณชอบนักฟุตบอลทีมชาติไทยคนไหนมากที่สุดนักกีฬาเลยแหละ
ครับ โอ้คนนี้ตัวยงมาก ครับ ว่า ก่อนประกาศเดี๋ยว พี่ชาวชอบใครนักบอล
สารัชอยู่เย็นนี้
โอ้หน้าตาหล่อเนี่ยมิดฟิลด์
รอ
ใช่
เมืองทองนะ
กัปตันทีม
ถูกต้องใช่
พี่แล้วพี่บอบูพี่จอมอ่ะ
ก็ผมมีหนึ่งเดียวในดวงใจฮะ
ครับ
ใคร
ปิยพงษ์ผิวอ่อน
โอ้ย
โหคนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องห่วง คนนี้นี่
หวานนะ
ผมนี่ไปกอดสนามสูบเลยโตโยต้าครับ
โอ้ย
โอ้ยคนแน่นเลย
โอ้โห
ใครโอ้ยเอาน้ำหวานมาหน่อยเร็ว
คือ นักบอลยุคนี้ไม่ต้องมาพูดถึงได้ไม่ว่าจะกระแสกำลังมาแต่ในใจผมมีคนเดียว
โอ้โห
ครับ
อ๋อ
ใครแซงไม่ได้
หวานนะ
สุดยอด
ใช่ซึ่งดูคอมเมนต์นิดหนึ่งเขาส่งมานะฮะจาก
คอมเมนต์มามีใคร
Facebook นะฮะเขาบอกว่าชอบบางคนก็ชอบศิวกรนะฮะบางคนบอกนี่
ครับ อ๋อศิวกรนี่เปลี่ยนตัวลงเนี่ยลงไปแทนสารัต
ใช่สารัชอยู่เย็นนะฟุตบอลทีมชาติไทยเบอร์6เพราะว่าเปิดลูกเก่งนะฮะมี
เหมือนเจ้าเลย
ครับ
ความรับผิดชอบทำพลาดแล้วก็กลับมาแก้ลูก
เล่นอยู่เมืองทองเล่นดีด้วยนะเขาก็เล่นดีขึ้นเรื่อยๆ
ใช่นะครับบางคนก็บอกว่าชอบต้นนฤบดินทร์ครับแล้วก็บอกชอบเขาเหรอเปล่าชอบน้องเขาค่ะ
นฤบดินทร์น้องก็สวยนฤบดินทร์เขาอยู่บุรีรัมย์
อ๋อ
ใช่
ไม่ค่อยได้ลงอ่ะเบียร์บุรีรัมย์ต้องหา
อันนี้ส่วนตัว
มีคนผมชอบมากเลย
ประสบการณ์
ใครครับพี่ฮะ
ใครเอ่ย
แบ็กซ้ายพิรพัฒน์โน้ตเชิญยิ้มเนี่ยชอบ
ไม่ใช่ฮะโน้ตชัยยา
โน้ตชัยยา
บีซีเทโล
ใช่ฮะ
เออ
ไม่แน่นี่คณะไหนเนี่ย
ครับผม
ฮาเหลือเกิน
สนุกแน่สงสัยจะสนุกแน่
ไม่เพราะว่าเราแจกไงฮะเพราะว่าเราแรนดอมผู้โชคดีนะฮะตอนแรกเราไม่บอกว่าจะแจกนะฮะแต่พอเราได้บัตรมาปุ๊บเราไม่รู้จะให้ใครเราเลยแจกคนที่ส่งมา
ครับ
บัตรอะไรเนี่ย
ครับบัตรออโต้ซาลอนไงครับพี่ฮะ
โอ้โห
เฮ้ย
สมจารเล่ดิ
ไม่ต้องไปหาที่ไหน
ครับ
ใครก็แจกบัตรเนี้ย
อยากได้มากเลยอ่ะ
ใครก็แจก
พี่แจนขอ2 ใบครับผม
ชอบรถชอบดูรถซิ่ง
ชอ บยืนข้างๆรถโอ้ยแอร์แบ็กใหญ่
เดี๋ยววันนี้ไอ้เรื่องออโต้เอาไว้ก่อนวันนี้เชิญพี่บอบูมาในเรื่อง
ครับ
ครับ
แมนยู
ฮะ
ที่จะซื้อตัวหรือผ่าแมนยูแต่ในฐานะที่คุณชอบอาร์เซนอลเนี่ย
ขาไปดู
ทีมของคุณเนี่ยขยับมั่งหรือยัง
ทีมผมเหรอฮะ
เออ
เรียกได้ว่าเวนเกอร์ผมสบายๆ
ครับ
เป็นไง
อะคาเดมี่
ตอนนี้ได้มาตัวหนึ่
มีใครบ้าง มีใคร
ง
ได้มาตวง
เป็นตำแหน่งสำคัญด้วยของอาร์เซนอลเพราะว่า ไม่มีตำแหน่งที่ดีขนาดนี้มาตั้งแต่ยุคที่เขาได้แชมป์แบบไร้พ่ายครับ
เฮ้ยจริงเหรอพี่จอม
ผู้รักษาประตูไง
อ๋อใช่ผู้รักษาประตูอาร์เซนอล
แต่ก่อนไร้พ่ายเดวิดซีแมนว่ะ
เยนเซมันนะ
เยนเซมัน
อ๋อเลมัน
และนับตั้งแต่นั้นเนี่ยอาร์เซนอลมีปัญหากับผู้รักษาประตูมาตลอดคือหาตัวแทนไม่ได้
อ๋อ
ครับ
อืม
ตอนนี้เตรียมล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วคือถ้าเป็นผมเป็นอาร์เซนอลเนี่ยผมไม่ซื้อใครแล้วเพราะว่า
ครับ
อาร์เซนอลมีนักเตะที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้คนหนึ่ง
หลายคนนะ
ฮะคนหนึ่งเนี่ย
มีคน
ใคร
ตอนนี้
นึงเลยเหรอ
พี่
แดนนี่เวลเบกฮะ
โอ้
เวลเบ้
พี่อย่าพูดถึงนี่จะร้องไห้คนนี้บางทีก็สามแต้มบางทีก็แฮตทริกนะ
นี่
คือไม่คือไอเราก็พยายามจะบอกว่าเฮ้ยเขาก็มีเราก็พยายามจะอวยไงว่าเฮ้ยเขาก็มีหลายคน
เดี๋ยว
ครับผม
เราก็คิดในใจอเล็กซิสซานเชสก็ดีโอ
คนเดียวคนเดียว
นี่
ซิลก็ดีใครนะฮะ
ไม่ใช่ แดนนี่เวลเบก
เวลเบกพูด
เวลเบก
ท่านมหาเทพ
นี่ พูดถึงเวลเบกแล้วมาผ่าทีมคุณบ้างดีกว่าแมนยูเนี่ยมันที่ผ่านมาเนี่ยฤดูกาลที่ผ่านมาถือว่ามันประสบความสำเร็จตกต่ำหรือปานกลาง
ครับ คือพูดอย่างนี้นะแมนยูเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับถ้าถามว่าตามเป้าหรือเปล่า
อืม
ครับ
ตอบได้ว่าตามเป้าเพราะว่าได้กลับไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
อ๋อ
คือเขาตั้งเป้ายังไม่ได้ถึงแชมป์เพราะการเปลี่ยนแปลงมีการเปลี่ยนแปลงคือมันอยู่ในยุคเปลี่ยนผ่านขอ
อ๋อ ครับ
ถ่ายเลือด
งอเล็กเฟอร์กูสัน
อืม
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาขอกลับไปหลังจากที่ฤดูกาล2ฤดูกาลก่อนเนี่ยได้อันดับ7 ถามว่าตามเป้าหรือเปล่าได้อันดับ4ถือว่าตามเป้าในระดับหนึ่งแต่ถ้าเราดูในรายละเอียดนะครับท่านผู้ชมครับ
อ่า อืม
แมนยู ของหลุยส์ฟานเกากับแมนยูของเดวิดมอยหลุยส์ฟานเกาลงทุนไป150ล้านมีแต้มเพิ่มมากกว่าเดิม6แต้ม
เอาเหรอ
ยิงประตูได้น้อยลงมากกว่าเดิมน้อยน้อยกว่าเดิม2ประตูเพราะฉะนั้นถามถ้าดูในรายละเอียดแล้วเนี่ยเฮ้ยคุณลงทุนไป150ล้าน
ครับ อ่า อ่า
คุณมีมากกว่าเดิมแค่6แต้มมันไม่ใช่พี่ตุ๊ก
เข้าใจ
และยิงประตูได้น้อยลงอีก
อ่า
อืม
นะยิงประตูได้น้อยลงแต่มันก็ยังมีข้ออ้างอยู่คือฤดูกาลที่แล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบปัญหามากที่สุดคือบาดเจ็บใช้ผู้เล่นทั้งหมด38คน
โอ้โห
อืม
38คนที่3ทีมพี่ตุ๊ก
สามทีม
อ่า
3ทีมคือเดี๋ยวคนนั้นเจ็บคนนี้หายคนนี้เจ็บใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นปีที่เขาลองผิดลองถูกลองหาระบบกว่าจะเจอระบบที่ลงตัวเนี่ย
ปลายฤดูกาลไหม
เกือบปลายฤดูกาลแล้ว
ครับ
โอ้โห
นะครึ่งหลังฤดูกาลแล้ว
ไม่แต่ว่าอันนี้ไม่รู้เกี่ยวป่ะพ่อฮะเพราะว่าแตงไปแมนยูมาไง
ครับ
อ่า
ไปดูวันที่มันแพ้เวสต์บรอมมานะฮะ โคตรเจ็บใจเลย
ถามว่า
ครับผม
ไม่คือส่วนมากแข่งวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนี่ยนะฮะแล้วเขาก็หยุดวันหนึ่งถูกป่ะฮะ
ฮะ ครับ อืม
ทำไมฮะ
ถ้าเราหยุด2 วันอ่ะ
อืม
เออทำไมหยุดเยอะอ่ะ ทำไมหยุดเยอะนี่คือข้อ
เออ
อันนั้นมันอยู่ที่โค้ช
สงสัยนักเตะมันเลยเจ็บเยอะหรือเปล่าเพราะอะไรฮะ
เออ
อืม
นั่นน่ะสิ
ตรงนี้แล้วมันมาอยู่4คนมาคาลิกอีแวนแล้วให้แตงไปถ่ายรูป
เออ
อันนั้นก็เรื่องที่ผ่านมาแล้วถ้าเหตุการณ์เป็นแบบนี้ปีนี้เห็นบอกว่าจะทุ่มอีก150ล้าน
คือมันเจ็บใจตรงเนี้ย
ถูกต้องครับ
จะเปลี่ยนแปลงแบบไหนจะซื้อใคร
คือ มีปัญหาตรงไหนก็ต้องแก้ตรงจุดนั้น
ปัญหามีคือเลเคอาอยู่ไหม
นะ ปัญหาคือเกมรับ
เกมรับก่อน
จุดแรกนี่คือเกมรับเกมรับเนี่ยเราจะเห็นว่าเซนเตอร์แบ็กเนี่ยเป็นปัญหา
อืม
นะเปลี่ยนคู่หลายคู่แล้วก็เสียประตูง่ายเสียประตูแบบบางทีก็ไม่น่าจะเสียพลาดง่ายๆเตะวืดได้อย่างนั้น
อืม
ครับ
นะประกบตัวไม่ดีได้งั้นตอนนี้กองหลังเซนเตอร์แบ็กเนี่ยมีอยู่คนเดียวที่ผมมองว่าน่าจะเล่นได้คือคริสมอลลิง
คนเดียวเท่านั้นเลยเหรอ
ส่วน คนเดียวส่วนคู่ของเขาตอนนี้มันยังสับเป็นฟิลโจนมั่งเป็นมาร์กอสโร
ยังไม่ลงตัว
เป็นแพดดี้แม็กแนเป็นจอห์นนี่อีแวนลงมาเมื่อไหร่โอ้โหแฟนบอลหัวใจวายหัวใจวายมากเพราะฉะนั้นต้องซื้อและถ้าซื้อเนี่ยไม่ใช่ซื้อแบบเกรด
อ่า
B หรือเกรด B บวกมาแล้วก็มาปั้นไม่ใช่ต้องซื้อแบบขาดเลย
อ่า
ลามอส
อย่างรามอสอย่างโอตาเมนดี้หรืออย่างมัสซูเมล
อ๋อ
ซื้อมาให้มันขาดไปเลย
คือซื้อมายืนแน่นเลย
ซื้อมาเหมือนสมัยที่ยังมีเนมันยาวิดิชกับริโอเฟอร์ดิ
ครับ
อ๋
นานด์
อ่า
นะซื้ออย่างนั้นเลยซื้อริโอเฟอร์ดินานด์มาแบบ30ล้านปอนด์เมื่อ10
อ
ปีที่แล้วแบบนั้นเลย
คำถามพี่จอมฮะ
ครับ
ทำไมจะซื้อแมนยูจะซื้อใครนักเตะไม่ชอบไม่อยากมาเพราะอะไร เอาจริงป่ะส่วนมากไม่ค่อยอยากมากัน
จริงๆเราไม่รู้ว่าเขาอยากมาหรือไม่อยากมาเราดูจากข่าว แล้วเราก็จะไม่มีคำสัมภาษณ์ว่าเขาไม่ได้อยากมาบางทีแมนยูเนี่ยเวลาจะซื้อใครเนี่ยส่วนใหญ่จะโดนโขก
โกค่าตัว
โดนโกงโดนโขกโดนรีดไถแบบโอ้โหพอรู้ว่าเป็นแมนยูมีเงินเนี่ยเท่านั้นแหละจากธรรมดาน่าจะขายทีมอื่นสัก20 ล้านมันก็บวกไปเป็น30 ล้าน40 ล้านอะไรแบบ
ซึ่งแมนยูก็ไม่เคยบ้าที่จ่าย
คือตำแหน่งกองหลังไปแล้วแล้วผู้รักษาประตูเข้าไปแน่ป่ะ
ผู้รักษาประตูคิดว่าน่าจะไปไม่ซัมเมอร์นี้ไม่ช่วงปิดฤดูกาลนี้นะฮะก็ฤดูกาลหน้าเพราะว่าตอนนี้เหลือสัญญาแค่ปีเดียวคือจบฤดูกาลหน้าเนี่ยย้ายฟรีได้เลยนะสามารถย้ายฟรีได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้แมนยูเสียเปรียบ เสียเปรียบเรอัลมาดริดเพราะว่าเขาสามารถที่จะจ่ายค่าตัวถูกๆได้เพราะว่าถ้าคุณไม่เอาไม่กำเงินถูกฤดูกาลหน้าคุณเสียฟรีเลยเพราะว่าเจ้าตัวยืนยันว่าไม่ต่อแน่นอน
ไม่ต่อ
เจ้าตัวยืนยันไม่ต่อแน่อีกวิธีแก้คือแมนยู
ขายเลย
ถ้าขายเขาเสียฟอร์มเขาขาดทุนอีกวิธีหนึ่งคือไม่เป็นไรอยู่ให้ครบสัญญาแล้วอยากไปไหนก็ไปฟรีไปแต่โดยที่แมนยูเป็นทีมธุรกิจเป็นทีมที่ทำการค้าเก่งการตลาดเก่งเนี่ยเขาไม่น่าจะปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
ครับต้องขายหรือไม่
อันนี้หลังประตูไปแล้วปัญหาใหญ่คือฤดูกาลที่ผ่านมากองหน้ายิงประตูได้น้อย ยังไม่รู้จะใครลงฟานเพอร์ซี่ฟันเกาอะไรเนี่ยปีนี้เขาทำไง
หลายแมตช์หลายหนที่ผมเสียใจไปกับแมนยู
คือต้องซื้อใหม่เพราะว่า
เสียใจเพราะเล่นไม่ดี
ซื้อใครอ่ะซื้อใคร
ฟาวเกาเนี่ยเล่นไม่ผ่านใช่ไหมฟาวเกา
ไปแล้ว
ฟาวเกาไม่ผ่าน
ไปเชลซีแล้ว
โรบินฟานเพอร์ซี่
แก่แล้ว
แก่อายุมากแล้วก็ผ่านช่วงที่
peak ไปแล้ว
top form ไปแล้ว
top form ไปแล้วเหลือรูนี่คนเดียวนะรูนี่คนเดียวไม่พอแน่ทีมที่จะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นต้องซื้อใหม่แล้วก็อย่างที่ผมบอกซื้อกองหลังคือต้องซื้อแบบขาดไปเลยไม่ใช่แดนนี่อิงแบบลิเวอร์พูลเอามาฟรีๆอย่างนั้นไม่ได้ต้องซื้อแบบคาริมเบนเซม่าต้องซื้อแบบแฮร์รี่เคนต้องซื้อแบบเอดิสันคาวานี่อย่างนั้นไปเลย
หรือว่าจะเอาเวลเบกกลับไปไหมฮะ
ขอบคุณครับ
เอ้าเขาให้มาแล้วไม่ชอบเหรอเขาให้มา
ไม่ชอบหรอครับ
เดี๋ยวอาร์เซนอลเนี่ยอาร์เซนอลจะเจอกับแมนยูเดี๋ยวไปดูโปรแกรมดีกว่า
ใช่ดูโปรแกรมนิดนึงนะครับว่า10 นัดแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะนี่ดูเลยแล้วกันนะฮะโปรแกรมของแมนยูเนี่ยต้องบอกว่าทรหดเปิดเกมมาเนี่ยก็เจอกับสเปอร์เลยนะฮะเจอแอสตันวิลล่านัดที่2เจอนิวคาสเซิลนะฮะเจอสวอนซีเจอลิเวอร์พูลนัดที่5ก็หนักแล้วนะฮะเกมแรก แล้วไอ้5เกมต่อมาเนี่ยให้ครบ10เนี่ยเซาท์แฮมป์ตันอาจจะเบาหน่อยซันเดอร์แลนด์อาจจะไม่หนักมากแต่ดูฮะอาร์เซนอลเอเวอร์ตันแมนซิตี้
ต้องเจอ
จะรอดไหมเนี่ยชีวิตเนี้ย
ผมว่าหนักพอสมควรเพราะว่าเจอทั้งลิเวอร์พูลนะแล้วก็ไปเยือน
ลิเวอร์พูลนี่เจอ12 กันยา
ครับผม ก็แต่เจอยังดีหน่อยเจอในบ้าน
เจอในบ้าน
ช่วงหลังนี่ค่อนข้างที่จะผูกปีชนะลิเวอร์พูลไม่ใช่ช่วงหลังผมเอาเล่นฤดูกาลที่แล้วชนะแบบไปกลับ
แล้วก็มีแมนซี
มี
ครับ
ที่หนักเนี่ยคือช่วงนัด8นัด8นัด7นัด8เนี่ยที่จะเจออาร์เซนอลแล้วก็จะเจอกับเอเวอร์ตันเลยลูกการเนี่ยไปเยือนเอเวอร์ตันที่แพ้กลับมา 3-0 เลย
ใช่
แพ้ 3-0 เลย
โอ้โห
แล้วก็จะเจอแมนซิตี้เนี่ยในบ้านนอกบ้านหนักหมดเพราะว่าแมนซิตี้ตอนนี้เขาเป็นทีมที่ดีกว่าแมนยู เป็นทีมที่แล้วเวลาเจอกันเนี่ย10 นัดหลังเนี่ยแมนยูเพิ่งนัดเขาชนะเขาได้แค่นัดเดียวเอง
ระบบคือระบบของแมนซีดีกว่า
หนึ่งระบบก็ดีกว่าอยู่แล้วตัวผู้เล่นก็ดีกว่า
อ๋อ
ให้พูดถึงเกมที่จะเจอกับแมนยูในช่วง10 นัดแรกดีกว่า
10 นัดแรก ผมว่าถ้าเจอกับแมนยูปี
ที่จะถึงเนี้ย
ผมว่า อาร์เซนอลเนี่ยน่าจะมีสิทธิ์ที่จะชนะได้ เพราะว่าแมนยูเนี่ยยังอยู่ในการเขาเรียกว่าปรับปรุงเขาเรียกว่า
ปรับโครงสร้างทีม
ปรับโครงสร้างทีมอาจจะยังไม่ลงตัว แต่ในส่วนของอาร์เซนอลอาจจะเล่นกันเริ่มลงตัวแล้ว เพียงแค่มีผู้รักษาประตูมาเพิ่มความเหนียวผมว่าน่าจะยิ่งทำให้ชนะ
แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้สรุปว่าอาจจะมีซื้อเพิ่มก็ได้
ผมว่าอาร์เซนอลจะซื้อกองหน้ายังไงก็ต้องซื้อกองหน้าคือตอนนี้ปัญหาอยู่ที่กองหน้าแล้วเพราะตอนนี้หลังกับกลางเนี่ยโอ้โหเดินชนกันเลย
ถูกต้อง
ตอนนี้เหลือที่กองหน้าคือต้องหาแบบอองลีให้ได้
ใช่
ต้องหาแบบนั้นให้ได้
ถูกต้อง
แล้วฤดูกาลที่ผ่านมานี่ใครเล่นเด่นที่สุดของอาร์เซนอลที่พี่เชาดูแล้วเอ้ยแม่งใช่เลย
ผมชอบนะผมชอบคืออเล็กซิส ที่เขามาแล้วเขาค่อยๆปรับตัวเขาค่อยๆปรับตัวแรกๆเนี่ยเขาอาจจะยังแบบดูตันๆอยู่ดูอื้อๆอยู่พอเขาปรับตัวได้สกอร์มันมาแล้วมันเริ่มไหลไหลไหลแล้วที่สำคัญคือ ผมว่าเขาเป็นตัวชนที่ดีมากชนแล้วจ่ายบอลชนแล้วจ่ายบอลเสร็จแล้วก็บางจังหวะเนี่ยเขาก็สามารถใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการทำสกอร์ของเขาเอง
ไม่แต่ว่าถ้าตัวชนที่ดีที่สุดน่าจะเป็นภูริทัศน์หรือเปล่า
ชลบุรี
เอาเหรอ
เดี๋ยว
ชลบุรีเหรอ
เดี๋ยวเบรก3นี่ชลบุรีเจอกับเมืองทองเดี๋ยววิเคราะห์เลยเบรก3นะฮะ เดี๋ยววันนี้ต้องขอบคุณพี่เชาแล้วกันนะมาพูดคุยเรื่องอาร์เซนอล
ได้เลยครับ
ใช่ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับพี่ตุ๊กครับผม
เดี๋ยวพี่จอมพี่บอบูอยู่ก่อน
ครับผม
เบรกหน้านี่ชลบุรี
เมืองทอง
SCG เมืองทองโดยเฉพาะเมืองทองมีปัญหา
ครับ
เจ้านิวเพิ่งผ่าเข่ากลับมาเล่นฟอร์มไม่ดี
ครับ
ธิติพันธ์พ่วงจันทร์แล้วอีกคนที่ผ่าเข่าใคร
อาทิตย์ยันสว่างฮะ
ดาวสว่าง
ดาวสว่าง
ยันสว่างอยู่ฝั่งนี้ยันสว่าง
ช่วงหน้า
ยันสว่าง
เดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยครับช่วงหน้าครับ
สักครู่ครับ